สาธุ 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 เด้อปู่ มื้อนี้จะได้ขึ้น เอาดอกไม้ขึ้น เขาเอิ้นว่า อันนี้หยัง ดอกไม้สามเหลี่ยม ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ นี่เพิ่นมีเจ้าภาพนะครับ ได้มาเฮ็ดถวายปู่ ขอให้เพิ่นอนุโมทนาสาธุกับเจ้าภาพเพิ่นได้เฮ็ดสามเหลี่ยมนะครับ มาถวายปู่ถวายหยังเด้อ อยู่เย็นเป็นสุข โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียน คิดสิ่งใดขอให้สมมุ่งมาดปรารถนา ขออนุญาตเด้อปู่เอ้ย ให้ทักกระทวงลูกหลาน เฮ็ดให้งาม เฮ็ดให้นี่เด้อปู่เอ้ย ทักกระทวงลูกหลาน อยู่ดีมีแฮง โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียน เฮ็ดสิ่งใดขอให้สมมุ่งมาดปรารถนา เฮ็ดให้เจริญรุ่งเรือง เพื่อความสวยงาม เฮ็ดให้มันคือกัน ขออนุญาต ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ อานิสงส์ขอให้ลูกหลาน โอ้ย โดนมือโดนไม้โดนมือ สาธุ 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 โอ้ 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 ปู่เอ้ย เนี่ยสิเอาดอกไม้ดอกหยังมาใส่เด้อปู่เอ้ย ผู้ใจดี เอาดอกไม้ดอกหยังมาให้ อนุโมทนาสาธุกับเพื่อนนำเด้อครับเด้อ โอ้ บักอย่างงามเลย ครับ สาธุกับเพื่อน